อำเภอหนองบุญมากขอนำเสนอผลการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา อำเภอหนองบุญมากตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดนครราชสีมาประมาณ 54 กิโลเมตร มีพื้นที่ 365,000 ไร่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 ตำบล 104 หมู่บ้าน มีครัวเรือน 18,923 ครัวเรือน ประชากรรวม 60,634 คน ผู้คนส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกร ภายใต้การอำนวยการของนายสานิต ศรีทวี นายอำเภอหนองบุญมาก อำเภอหนองบุญมาก มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน และจัดให้มีการประชุมและมีพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU เพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ทั้งในระดับอำเภอและระดับตำบลทุกตำบล ร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน อำเภอหนองบุญมากมีหมู่บ้านเป้าหมายในการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนจำนวน 9 หมู่บ้าน จากทั้ง 9 ตำบล โดยมีหมู่บ้านโคกลอยหมู่ที่ 9 ตำบลแหลมทอง เป็นหมู่บ้านที่มีการพัฒนาเป็นที่โดดเด่น โดยใช้เกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืน 7 ข้อ และเกณฑ์พัฒนาหมู่บ้านยั่งยืน 5 มิติ 56 ตัวชี้วัด เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและบูรณาการการทำงานร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน 1. ด้านที่อยู่อาศัย บ้านโคกลอยหมู่ที่ 9 ตำบลแหลมทอง มีครัวเรือนตกเกณฑ์และมีสภาพทรุดโทรมอยู่ 1 ครัวเรือน ขณะนี้อำเภอได้ประสานของงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาแล้ว โดยจะได้รับงบประมาณในปีงบประมาณ 2567 ส่วนครัวเรือนอื่น ๆ มีความมั่นคงแข็งแรง มีส้วมถูกสุขลักษณะทุกครัวเรือน ที่ผ่านมาอำเภอหนองบุญมากได้ให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ที่ประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยมาโดยตลอด โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกิ่งกาชาดอำเภอหนองบุญมาก เพื่อซ่อมแซมบ้านทั้งหมด 11 หลังในทุกๆ ตำบล 2. ด้านความมั่นคงทางอาหาร บ้านโคกลอย หมู่ที่ 9 ตำบลแหลมทอง มีการขับเคลื่อนโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ครบ 100% เพื่อส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านเป้าหมายปลูกผัก ผลไม้ และไม้ยืนต้น ไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือน อันเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักคุณประโยชน์ของผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. ด้านความสะอาด บ้านโคกลอย หมู่ที่ 9 ตำบลแหลมทอง มีการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบตามหลัก 3R และมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนครบทุกครัวเรือน โดยอำเภอได้ประสานขอถังพลาสติกที่เหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมและภาคเอกชนในพื้นที่ นำมาแจกจ่ายให้ทุกครัวเรือน นำวัสดุดังกล่าวมาใช้ทำถังขยะเปียก 4. ด้านความสามัคคี บ้านโคกลอย หมู่ที่ 9 ตำบลแหลมทอง มีการรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน จำนวน 4 คุ้ม เพื่อช่วยเหลือ ดูแล พึ่งพาอาศัยกัน 5. ด้านความร่วมมือ ราษฎรในหมู่บ้านมีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อร่วมกันพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำประโยชน์ และร่วมกันทำจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน นอกจากนั้นหมู่บ้านยังมีร้านค้าชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มีระบบสมาชิก มีปันผลให้สมาชิกทุกปี และมียอดจำหน่ายเกือบ 3 ล้านบาทต่อปี
6
ด้านการปฏิบัติศาสนกิจ ประเพณี และวัฒนธรรม ราษฎรในหมู่บ้านเข้าร่วมศาสนพิธีที่วัดหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีการจัดกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไป 7. ด้านความมั่นคงปลอดภัย บ้านโคกลอยหมู่ที่ 9 ตำบลแหลมทอง มีการสอดส่องดูแลป้องกันการแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติด เป็นหมู่บ้านสีขาวในระบบนิปป้า และมีการแก้ไขจุดเสี่ยงอุบัติเหตุของหมู่บ้าน รวมไปถึงการป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้น